สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องครับ FC นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานะครับ FC พ่อโจนะครับ พ่อกานต์ชัย พ่อนนท์นะครับ FC พลังเงียบทุกๆ ท่านนะครับผม ก่อนอื่นกะฝากช่องเดช JO1 Official นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ นะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินตัวน้อยๆ ช่องน้อยๆ นะครับ ก็ขอบคุณ FC พลังเงียบ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกท่านละครับที่ให้การตอบรับเนาะครับ กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตามครับ วันนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปไหนนะครับผม มาพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับ EP แรก คลิปแรกของวันนี้นะครับ เรากำลังเดินทางไปเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดอะมอลล์บางกะปิครับ แต่ว่าตอนนี้รถติดครับ รถติดพี่น้อง บ่รู้ว่าสิฮอดง่ายบ่ อันนี้ขนาดว่ามาเผื่อเวลาเด้ครับนี่นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปเดอะมอลล์บางกะปิ เพื่อที่จะไปให้กำลังใจนะครับ บอสโจ แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมนักแสดงหนังคายอ้อ ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันครับ รอบวันนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 15 เนาะครับพี่น้องครับ เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ สื่อมวลชนครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นเหล่าดารานักแสดงนะครับ พร้อมทีมงานบอสโจ แล้วก็ทีมงานทุกๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆ สื่อต่างๆ นะครับ วันนี้ก็สิไปรวมตัวกันอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับพี่น้อง ก็ไปกันหลายๆ ครับพี่น้องครับ ไปกันเยอะๆ ให้ห้างแตกไปเลยครับพี่น้องครับ ไปกันเยอะๆ นะครับผม ตอนนี้ก็รถติดครับพี่น้องครับ รถหลายครับ รถเยอะมากครับวันนี้ กะผู้ใดที่เดินทางไปแล้วกะ เพิ่นก็มีบางท่านนะครับที่นู่นล่ะครับ รออยู่เดอะมอลล์บางกะปิครับ แต่ตอนนี้กำลังเดินทางไป ก็รู้สึกว่ารถเยอะนะครับ รถหลายครับพี่น้องครับ รถติดครับ ตอนนี้อยู่พระราม 2 นะครับ อยู่พระราม 2 นะครับ กะที่ผ่านมากะวันเกิดอีหล่าเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง พี่น้องอาจจะหมานกันบ่เนาะ อายุอีหล่านะ 19 ครับ ต่างประเทศครับ <laughs> บางคนกะถูกซื้ออายุอีหล่ากะถืกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนบ้านครับ ประเทศเพื่อนบ้านครับ นะครับ ตอนนี้ก็รถติดครับพี่น้องครับ ก็พามาเบิ่งถ่ายบรรยากาศหรือว่าคลิป EP แรกให้พี่น้องเบิ่งได้ติดตามเนาะครับ รอบสื่อมวลชนนะครับ วันนี้คาดว่าเดอะมอลล์บางกะปิน่าจะล้นนะครับ ไม่มีที่ยืนนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปครับ บ่ว่าจะเป็นหลายๆท่าน สื่อหลายๆสื่อ คนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ เพิ่นก็สิมาเบิ่งหนังครับ ไปชมนะครับ รอบสื่อมวลชนวันนี้นะครับ บางท่านครับไปรอแล้วก็มีครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็น FC นะครับ หลายๆท่านที่ไปรออยู่หน้าโรงหนังเดอะมอลล์บางกะปิก็มีกันเยอะนะครับ คาดว่าหนังเรื่องนี้ดีแท้แน่นอนครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้ดีเหมือนที่บอสโจได้กล่าวนะครับ คิดว่าบอสโจเฮ็ดบ่น่าผิดหวังครับพี่น้องครับ ไม่น่าผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ คิดว่าน่าจะปังแน่นอนครับ ไม่มีผิดหวังครับ คิดว่าการันตีครับ บอสโจการันตี ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็อาจจะได้เบิ่งทีเซอร์ หรือว่าเบิ่งแล้วก่อนที่สิมาใส่เสียงใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่า หลายๆท่าน บ่ว่าจะเป็นบอสโจ เสี่ยนนท์ ก็ว่าบ่ผิดหวังครับ น่าติดตามครับหนังเรื่องนี้ครับ ก็ให้พี่น้องไปให้กำลังใจนะครับ ไปให้กำลังใจ ไปดูกันเยอะๆนะครับพี่น้อง กำลังใจครับ ตอนนี้ผมก็คารถติดแล้วครับพี่น้อง โอ้ รถหลายแฮงครับพี่น้อง ก็คิดว่าหนังเรื่องนี้บ่น่าผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมว่านะพี่น้อง น้องทุกท่าน FC ก็ซอยสนับสนุนเนาะ สนับสนุนนะครับ สิเป็นเหมือนความอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้เว้าไว้บ่น้อพี่น้อง สิพาพ่อหน้าแบ้ๆ นี่ล่ะ สิพาพ่อจับเงินพันล้านนะครับ บ่แน่เด้อครับ หนังบ่ทันได้ฉายเด้อครับ วันนี้เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ วันที่ 17 นี่ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้อง วันที่ 17 นะครับ พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ไปเบิ่งกันหลายๆ ครับ ไปซอยดันกันครับ วันที่ 17 ครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ทีม JO1 JO2 นี่ เพิ่นก็สิไปรอสัมภาษณ์นะครับ หลังจากที่ท่านได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงนะครับ น่าติดตามหรือน่าดูอีกสักสองสามรอบหรือเปล่านะครับ ก็ไปสัมผัสหน้าโรงหนังบรรยากาศนะครับพี่น้อง บางท่านก็อาจจะบ่ได้เข้าโรงหนังมาบ่รู้ว่าจักปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 10 ปีนะครับ ที่บ่ทันได้เคยเข้าโรงหนังเลย ที่ได้เข้าโรงหนังก็ย้อนว่าอีหล่า แล้วก็บอสโจนะครับ แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรก ภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำนำครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไปให้กำลังใจกันนะครับ ไปติดตาม ไปรอชมรอเชียร์กันนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากช่องเดช JO1 Official ไว้นำพี่น้อง อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับ นำจากช่องน้อยๆ นะครับผม นะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม